จดกันไว้เลยเลขปฏิทินจีน 16 กันยายน 64 ปฏิทินจีน 16 กันยายน 64 เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาเลยทีเดียวสำหรับข่าวคุณลุงถูกรางวัลที่ 1 จากเลขปฏิทิน ล่าสุดผู้ใช้ TikTok จำนวนมากเริ่มโพสต์รูปภาพตัวเลขหรือหวยปฏิทินงวดวันที่ 16 กันยายน 64 เนื่องจากตัวเลขดังกล่าวในปฏิทินวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ตัวเลขบังเอิญไปตรงกับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ โดยตัวเลขในปฏิทินจีนเมื่อวันที่ 1 กันยายน 64 ปรากฏตัวเลขเรียงกันคือ 547 ซึ่งไปตรงกับเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 คือ 114475 แต่เพียงแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้น นอกจากนี้หวยปฏิทินจีนเมื่อวันที่ 1 กันยายนบางฉบับให้ตัวเลข 479 ตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ 79 ล่าสุดปฏิทินจีนหรือหวยปฏิทินจีน 16 กันยายน 64 และมีชาวเน็ตที่เล่น TikTok โพสต์คลิปและรูปภาพจากปฏิทินออกมาบ้างแล้ว ซึ่งมีตัวเลขที่น่าสนใจคือ หวยวันพฤหัสบดี 16 กันยายน 64 ปฏิทินจีน ชุดที่ 1 คือ 9358 ปฏิทินจีน ชุดที่ 2 คือ 586 อย่างไรก็ตามปฏิทินจีนเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำไปซื้อลอตเตอรี่หรือหวยรัฐบาลไทย งวด 16 กันยายน 64 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดี โดยมีตัวเลขดังนี้ 1991 9779 7337 3993 3553 9889 5885 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ค่ะ